ชาเขียวเขียวหวานบัตเตอร์โอ้โหท้องฟ้ากระโดดใหญ่เลยครับ มา
ME LOVE BIRD'S สวัสดีครับ วันนี้พามาชมการฝึก นกแก้วเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตา หลากหลายสีสัน อายุประมาณ 2 เดือนกว่านะครับ ทางเราได้ทำการฝึกให้นอกบ้านแบบนี้เลยครับผม เรียกว่าเรียก call back นะครับโอ้โหน้องๆก็ค่อนข้างที่จะทำได้ดีเลยครับ น่ารักทุกตัว <laughs> ครับผม นี่นะฮะเรียกแล้วก็บินมาเรียกแล้วก็บินมาหาครับคุณผู้ปกครองนำไปก็พาไปสร้างความสัมพันธ์นะครับ โดยการ เวลาที่เขาทำดีก็ให้อาหารล่อ แต่ที่เราทำเนี่ยคือไม่ใช่อาหารล่อนะครับ ใช้การเคยชินแล้วเพราะว่าเราฝึกเขาแทบทุกวันแบบนี้นะครับ เขาก็จะจำเสียงเราได้ชินกับเราเกิดความน่ารักเลยครับ <laughs> สุดท้ายนี้ขอทุกท่านเลี้ยงนกอย่างมีความสุข บ้านมีเลิฟเบิร์ดขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
เก่งมาก มาเขียวหวานชาเขียวบัตเตอร์หมอนทอง ท้องฟ้าฟ้ามาเร็วท้องฟ้าท้องฟ้าเยี่ยม